ตรงบ่าด้านล่างดีๆนะฮะ ผมจะเช็ดผ้าเช็ดผ้าแล้วก็ ใส่เลยนะฮะเช็คว่าไม่มีฝุ่นมากก็ใส่เลย ไม่ได้ล้างน้ำมันเบนซิน เป่าลมนะฮะ แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะฮะ เช็ดถ้าไม่มีฝุ่น ข้างนี้ ทำให้ดูแล้วอีกข้างหนึ่งก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนผมใส่เดี๋ยวผมใส่ข้างอีกข้างหนึ่งเสร็จผมจะ ประกอบกระเดื่องวาล์วให้ดูนะฮะ เพราะว่าอีกข้างก็ทำเหมือนกัน ปึ๊บใส่เข้าไป ใช้มือกดดึงออก หมุนนิดนึงหมุนนิดนึง เพื่อใส่ง่าย โอเค ปึ๊บ แล้วก็มือกดไว้ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาขึ้นมานะเอามาดู ให้มันตรงนะครับแบบนี้ ให้มันตรงกับก้านวาล์วด้านในด้วยนะครับ เมื่อก่อน Honda Wave 110i ตัวเก่ามันมีพื้นที่เยอะนะมันไม่ได้เป็นแบบมันไม่เป็นเบ้าแบบนี้ผมใช้มือกดได้เลยนะตัวนี้ผมจะ ใช้ลูกบล็อกเบอร์4แล้วก็ใส่ถุง พลาสติกนะฮะ กดเข้าไปนะหรือว่าย่างในรถก็ได้นะ จะใช้เป็นตัวถุงพลาสติกแล้วกันนะฮะ ปึ๊บมาแล้ว จะฉีก ถุงพลาสติกตัวนี้นะครับที่เคยใช้อะไร แล้วก็เอามาสวมกับ ลูกบล็อกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดันลงไปนะฮะ อย่าลืมปั้นผ้านะฮะแล้วก็ยัดไว้ที่เบ้าฝาสูบแบบนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ เวลากดแล้ววาล์วมันลงไปด้วยนะครับ มัน จะไม่เข้าสักทีนะครับเราต้องการให้แค่สปริงแล้วก็รีเทนเนอร์เล็บวาล์วลงไปนะครับ หยอดน้ำมันหล่อลื่นตรงนี้นิดนึงนะครับ ปึ๊บฮะน้ำมันก็น้ำมันเครื่องนี่แหละครับ มาดูกันว่ามันจะเข้ายากสักแค่ไหนนะ ต้องขออภัยขออนุญาตอย่างแรงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช้เท้าอีกแล้ว จะกดเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เข้านะดู ยังไม่เข้า ตัวก้านวาล์วยังไม่ขึ้นมานะฮะ อุ้ย จะ ใส่ผ้าเข้าไปนะ แล้วก็ ใช้ ปากกาจับชิ้นงานที่อยู่กับตัว ดันลงนะฮะดูว่ามันจะเข้าไหม ก็น่าจะฟุกนะ <laughs> ก็ทีเดียวเข้าเลยนะ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีตัว C cam กดวาล์วหรือว่า ตัวที่มันมาตรฐานบริการศูนย์บริการนะ เราไม่มีฮะเราก็ใช้แบบนี้แหละครับ เราสามารถทำได้เองที่บ้าน เคาะหน่อยนะฮะ เคาะรีเทนเนอร์วาล์ว เพื่อให้มันเกิดการสั่นสะเทือนเรียบวาล์วเข้าตัวก้านวาล์วมากขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะไม่รู้มันจะช่วยหรือเปล่า แต่ก็เคาะไปนะ บางทีมันถ้ามันไม่แน่นมันอาจจะเด้งออกมาอย่างนี้นะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ สปริงวาล์วฝั่งไอเสียนะฮะ เอ้ยฝั่งไอดีสิครับ เมื่อกี้เปลี่ยนฝั่งไอดีไปนี่เป็นรอยสีส้มอยู่ ต่อไปก็จะเปลี่ยนฝั่งไอเสียนะฮะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วผมจะตัดคลิปตอนนี้ออกไปนะครับ ผมจะมาใส่กระเดื่องวาล์ว ให้ดูอีกที แล้วก็ปิดฝานี่ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่กระเดื่องวาล์วกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ใส่ ตัวสปริงวาล์วแล้วก็ลิฟวาล์วรีเทนเนอร์วาล์วเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ตัวนี้ ตัว E ก็คือด้านไอเสีย เราก็เอาไปใส่ด้านไอเสีย ชัวร์อีกทีก็คือนี่ ท่อไอเสีย ด้านไอเสียวาล์วไอเสียก็อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ มันได้ด้านนี้ด้านเดียวอยู่แล้วเนาะ ใส่ด้านนี้ก็ไม่ได้ ด้านนี้ก็ไม่ได้